กินมาเป็นเกมต่อสู้ เฮ้ย กดคุยตั้งนานแล้วเนี่ย กดคุยมาหลายรอบแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีใครตอบกลับ เฮ้ย ไอ้ทาบิตอบได้แล้ว ต่อยหน้าหนึ่งทีนี่ เอ้ยอะไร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  ไอ้นี่มีปัญหา ไอ้นี่มีปัญหาเหรอ พูดดิ ไอ้นี่ไม่พูดเฮ้ย ไอ้ทาบีเนี่ย กดมาหลายรอบแล้ว เองก็ไม่พูด อันนี้เข้าได้แล้ว เอาไม่ใช่ ดีนะเนี่ย เกมนี้พูดแชทไทยได้ อะไรชิกกี้ ชิกกี้ทำอะไร ฮะชิกกี้ เบาเสียงก่อนดีกว่า เสียงดังเกิน ชิกกี้แกจะทำอะไรฮะ อยากโดนตบไหมล่ะฮะ เลือดแกน้อยกว่าฉัน แต่แกโหดกว่าฉัน ใช่แกราคาแพงที่สุดดู ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อท่านผู้ชมก็ดู กดไปที่ chapter กดไปที่ chapter นะ ผมจะเก็บไปซื้อ nonsense แล้วดูดิ ราคามันแพงสุด ชิกกี้นี่มันราคาแพงสุดละ เดี๋ยวดิคนที่ชื่อปิโก้ออกยัง เมื่อกี้เห็นมันอยู่เลย เอ้ยหยุดตามได้แล้วดิ อะไร อะไรชิกกี้เป็นอะไร เป็นอะไร เฮ้ยนั่นไงคนที่ชื่อปิโก้เหมือนจะเป็นคนไทยนะครับเหมือนจะเป็นคนไทยด้วย ผมต้องพิมพ์บอกก่อนว่าผมนั้น
ล่าสุดเราเจอน้องชาเทพนะครับคุณผู้ชมฮะน้องก็เล่าให้ทางทีมข่าวฟังด้วยนะครับบอกว่าตอน3 ทุ่มตัวเองขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยฮะเพื่อออกมาซื้อของกินแต่พอกลับมาเนี่ยก็ปรากฏว่าเจอนายวิรัตกำลังนั่งกินเหล้าอยู่บ้านตรงข้ามซึ่งตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่า
แกล้งแกล้งแกล้งมันจะได้ตกใจไง แล้วมันก็จะได้พิมพ์แชทมา
มาเนี่ยเพื่อนผมก็ขี่รถ
เอาไอ้พวกนี้อัดคลิปละ อัดคลิปแล้วอะ <laughs> แกล้งแกล้งอันนี้ไม่ได้แกล้งนะ อันนี้พูดจริง
สุดท้ายนายวิรัตก็เลยเดินตรงมาแล้วก็เอาเก้าอี้ตีน้องแล้วก็ถามผมว่าทำไมรถเสียงดังรถมึงเหรอผมก็บอกว่าไม่ใช่มันรถเพื่อนครับพี่นายวิรัตเนี่ยก็เลยชี้เก้าอี้แล้วก็ชกหน้าผมหนึ่งครั้งน้องบอกว่าตอนที่โดนชกเนี่ยนะฮะวิรัตเนี่ยยังบอกด้วยว่าเหมือนกับพยายามจะร้องขอยังเขาเลยร้องขอว่าลุงอย่าทำอะไรเขาส่วนลุงก็บอกว่ามึงมีปัญหาอะไรมึงเก่งมากใช่ไหมแล้วก็มารุมมาตุ้มกันอย่างที่เห็นเจ้าตัวก็ยอมรับด้วยนะครับว่าหากลุง
ชิกกี้อะไรอะไรอะไรชิกกี้ อยากจะโดนตบเหรอ มีคนชื่อซอมบี้ด้วย แล้วคนชื่อปิโก้หาย ปิโก้หายไปจาก map ยังไง กลุ่มทาบิ อยู่กันเต็มเลยกลุ่มทาบิมันคือตัวทาบินะ แค่เป็น skin เจส โทษครับนี่ครับเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันทำร้ายมันทำร้าย เอ้ย ไอพวกนี้นี่ อุตส่าห์พิมพ์บอกละ คลิปอยู่ไอพวกเลวเอ้ย สวัสดีโกเฟน จิกโดเนาะ เฮ้ย <laughs> วิตตี้ วิตตี้น่าเกลียดมาก เก็บเงินมาถึงวิตตี้แล้วเมื่อก่อนผมใช้กาเซโลกาเซโลมันก็ดีนะมันบินได้ มันใช้ควันบิน เนี่ยตัวฟาร์ม อะไรโกเฟนอย่าแย่ง ไอ้โกเฟนนี่ อย่าแย่งอย่าแย่งนี่เราเจอก่อนเราเจอก่อนเจอก่อนนะ เฮ้ยไอ้นี่แย่งว่ะ เฮ้ยไอ้นี่แย่ง ล่อลวงให้มันตามมา ตามมา มานี่มานี่มาอยู่หน้าหน้ากันเลย เอาหน้าชนหน้าเลย มานี่มานี่มาใกล้มาใกล้มาใกล้เตรียมตัวกดมา ว้าว <laughs> ปิวเลย วิ่งเลย ไม่มีใครช่วยหรอกไอคนที่ชื่อ POT ไม่อยู่หรอก นี่นี่ แย่งแย่งนะแย่งนะแย่งของนะไปละ โอ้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 ไอ้นี่เอาไอ้นี่เอา เฮ้ย โอ้พลังปีศาจ <laughs> ใครขี่รถถังมา เอาไอ้นี่นี่อยากจะโดน ฮึบ อาละวาดละ ผมนี่แหละอาละวาดละตบหน้าดัดดี้เดลเลสตบหน้ามัน ตบหน้า นั่งสมาธิเพื่อเป็นการเพิ่มเลือด นั่งสมาธิ วิตตีก็นั่งสมาธิเป็นถึงแม้จะเป็นคนอเมริกา เฮ้ยมันเล่นง่ายนะเนี่ยจะว่าไป มันก็เล่นง่ายนะแบบนี้ เปิดแชททิ้งไว้ดีกว่า ตามมา โกเฟนตายแท้งแมนตายคุณพ่อตาย ไปอยู่กับกลุ่มโดนทิ้งดีกว่า ใช่ครับทุกคนไม่สนใจผมละดูดิ กลุ่มโดนทิ้งทำไมมีทริกกี้อยู่ด้วย ชิกกี้ก็ยังไม่โดนทิ้งไม่ใช่เหรอ ก็ถือว่า ใครเล่นคอมอยู่ เชอริฟเล่นคอมอยู่ จีโอ กับซอมบี้ ดูอะไรอยู่วะ ดูอะไรอยู่กลุนแฮกเกอร์กลุนที่เป็นแฮกเกอร์ โอ้โห มาละ เบาเสียงดีกว่า แต่ก็ให้ได้ยินเสียงหน่อยละกัน ขอให้ได้ยินเสียงผมด้วย มา อุ้ย มันใช้เงินซื้อนี่หว่า ไอ้นี่นี่
อายุ 25 ปี
แต่เนี่ย มันคืออะไรกันปิดแชทไปก่อนมองไม่เห็น What ฮะ ฮะ แล้วทำไมผมกลายเป็นตัวเนี้ย ทำไมผมกลายเป็นตัวเนี้ย What the heck ไม่ไหวละไม่ไหวละ reset reset เลย reset ด่วน อยากเป็นวิตตี้มากกว่าตัวละครตัวเองมากอีก Oh no, we want to ice you. ทุกอย่างก็เหมือนวิตตี้ใช่ไหม ถ้าต่อยเหมือนวิตตี้ เออแต่ก็เท่นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ต้องออกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย ตัวปิดนะ ต่อยหน้า วัด แล้วไม่โดนคนตายอีก ออกแล้ว บาย พิโค บายพิโคโง่ ด่ามันเลย เพราะตอนนั้นมันก็ด่าผมไง บายพิโคโง่ ออกแล้ว เอ้า